อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอา
หนึ่งสอง ออกแล้วโอ้โหนี้ หนึ่งสอง มันบอกว่า โอ้ สุกจริง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูทุเรียนว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ นะครับเรามีทุเรียนสองลูกครับ หมอนทองระยอง ระยองนะครับ ว่า ดูยังไงครับ ว่าทุเรียนแก่หรือไม่แก่อ่า อันดับแรกครับ ส่วนมากส่วนมากจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะใช้ ไม้เคาะนะครับ นี่นะครับ มือสมัครเล่นแต่อยากเป็นแต่อยากดูทุเรียนเป็นนะครับ เคาะดูนะครับ ทุเรียนแก่หรือว่าทุเรียนพร้อมกิน เวลาเคาะนะครับ จะมีเสียงโปร่งโปร่งนะครับคือหลวมๆอืม อันนี้ดูลูกลูกนี้แก่กว่านะครับ ลูกนี้จะแก่กว่า อ่าฟังเสียงครับ แล้วก็ ดูก้านนะครับ ก้าน ก้านจะเป็นคล้ายๆปากปิงนะครับบางคนก็เรียกว่าปากปิ้ง การการลูกไปปากปิ้งนะครับ แล้วก็ ภู ภูเต็มนะครับ แล้วก็จะเป็นร่องหนามนะครับเวลากด เวลากดหนามนะครับดูหนามหนามปลายหนามครับจะมีสีน้ำตาลนะครับ แล้วเวลาเรากดเข้าหากันจะเป็นคล้ายๆสปริงนะครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าดูจะชัด นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เนี่ย ก็ลองลองตรงก้านก้านลูกนะครับ เราจับดูจะสักๆนะครับ นี่คือแก่ครับ จับดูเงี้ยมันจะสักๆครับ แต่สุดท้ายนะครับ แนะนำง่ายๆนะครับแต่สุดท้าย ทุเรียนมีกลิ่นหอมครับ ถ้ามีกลิ่นหอมแสดงว่ากินได้แน่นอนครับ สุก สุกแน่นอน อ่าครับสำหรับทุเรียนครับ เอาอีกรอบนึง ง่ายๆครับ ตรง ก้านนะครับ จะเป็น ออกบวมๆครับ แต่ถ้าถ้าทุเรียนยังไม่แก่ตรง ก้าน จะไม่มี จะไม่บวมๆขึ้นมาอย่างนี้จะตรงนะครับ จะไม่เป็นปากปิงอย่างนี้นะครับจะตรงเลยครับตรงแบบนี้เลย อันนี้สำหรับ คนดูก้านของทุเรียนนะครับว่าแก่ไม่แก่ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจะบวมๆนะครับคล้ายๆปากปิงนะบางคนก็เรียกปากปิง อันนี้ แก่แก่นะครับ แต่ตัวนี้ครับ อันนี้คือยังไม่แก่ครับ คือ ก้านก้านลูกจะจะยังไม่ยังไม่บวมครับ ก็จะเป็น
คนตัดหญ้าก็อยู่
เอ่อครับ
หญ้าเลยเต็มเลย
ก็ เหมือนมันยุบเข้าหากันนะครับคือมันหลวมข้างในมันเริ่มเป็นโพรงครับ เวลากดเข้าหากันเขาจะ สปริงครับเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ นี่สุกแน่นอนหรือว่าแก่แน่นอนครับ นี่ครับ มันมัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ก่อนซื้อ ก็ถามแม่ค้าดูว่า ขอเจาะดูได้ไหมนะครับ ขอเจาะดูเลยได้ไหม ว่า สุกหรือไม่สุก แต่ถ้าสุกแน่นอนครับก็คือมีกลิ่นหอมครับ หอมคือทุเรียนสุกแน่นอนครับ อ่าวันนี้จะผ่าด้วย โอเค อันนี้มือสมัครเล่นอยากเป็นมืออาชีพครับ มือสมัครเล่นอยากเป็นมืออาชีพ อืม สุกไม่สุกครับ สุกไม่สุกสุกไม่สุกสุกไม่สุก ท่านผู้ชมครับมาลุ้นว่าทุเรียนเราจะสุกหรือไม่สุกครับ เอาแล้วนะ อ้าวมาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้นเลยครับ อ่าครับลุ้นครับลุ้น เป็นไงครับเป็นไง อ้าวกรีดสองรอบอ่าอ่าหนึ่งสอง อ่าเต็มเต็มหนึ่งสอง ปื๊ด เรา อือหือหอมครับอ่าลุ้นภูนี้ หนึ่งสอง ออกแล้วภูนี้ หนึ่งสอง มันบอกว่า โอ้สุกจริงครับสุกสุก สุกครับสุก อ่าสุกแล้วครับ โอเค ครับเป็นไงครับพิสูจน์ว่าสุกหรือไม่สุกครับ นี่ครับทุเรียน ถ้ามีกลิ่นหอมนี่หอมมากนี่จะไปทางเละๆหน่อย อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งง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 ิ่งขอบคุณครับ